คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอสซีพัชชานะอีกแล้วนะวันนี้ก็เราก็อยู่กันใน Fruit Party นะเป็นตัวเกมของค่าย Pragmatic Play นะฮะ มาวันนี้ผมขอมาจัดสุดหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานละดูซิจะเป็นยังไง อ่ะโอเคครับผม ผมต้องลองดูแล้วแหละ อ่าเราจะได้สิบ free game เนาะส่วนถ้าเกิดข้างในเราได้เพิ่มอีกสามอันเราก็จะได้สี่สิบ free game เนาะไม่เหมือนโบนันซ่าที่ได้แค่ห้า free game นะ แต่ละครั้งที่ combo เนาะเฮ้ยแต่ละครั้งที่ได้ free game โอ้ทำไมตัวคูณมาแบบนี้ล่ะ โอ้ ไม่ได้เล่นนานขอสักหน่อยไม่ได้เหรอ ได้ส้มไปอีกนิดหน่อย ลูกคริส สี่พันแล้วตอนนี้อืม ไม่ได้ไหนไม่ได้อะไรเลยจ้า อืมสวยดาวมา ขึ้นเป็นหกพันนะ แล้วก็หมด โรแตกไป เออหมื่นสองขอโทษนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ เมกาไปหกพันเก้าร้อยสามสิบเนาะ มันเป็นตัวถูกด้วยแหละ อ่ะสวยครับผมโอ้ เฮ้ยสตรอเบอรี่คูณร้อยยี่สิบแปดเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่ ฟุบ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  เออเรียบร้อยพอ มาเร็วเกมเร็วนะฮะพอ พอ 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 สักนิดสักหน่อย เออทีเดียว จบเลย โอเคครับผมก็รับชมครับผมเพื่อความบันเทิงความสนุกและเพื่อความสะใจเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นตามเนาะก็ ถ้าใครไปเล่นก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะไปละ บาย